สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปในครัวนะคะ เราจะไปดูว่ามีผักหรือว่าผลไม้อะไรที่มีวิตามิน A บ้างค่ะ ไปกันเลย วันนี้ผักในครัวเราก็จะมีคะน้านะคะ ซึ่งคะน้านะคะมีวิตามิน A นะคะ ผักที่มีวิตามิน A ตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นผักใบเขียว ใบเหลือง ไข่แดง ตับ นม เนย ปลา มะเขือเทศ แครอท คะน้าจะช่วยในการมองเห็นได้ดีนะคะ ภูมิคุ้มกันทำให้อาการป่วยหายเร็วขึ้นนะคะ เสริมกระดูกนะคะ ฟันและเล็บแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อโรคทางเดินอาหารนะคะ ระบบทางเดินหายใจและระบบปัสสาวะนะคะ ผิวและผมแข็งแรง ช่วยบรรเทาโรคที่เกี่ยวกับไทรอยด์ได้ค่ะ หากร่างกายเราขาดวิตามิน A ไปนะคะ จะส่งผลให้ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคต่ำมากค่ะ มองเห็นได้ยากในกลางคืนนะคะ ผิวหยาบกร้านนะคะ แล้วก็เยื่อบุตาแห้งค่ะ